สักการะบูชาสถานที่
วันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอนาจะหลวย มีนายวิทยามูลน้อยสุข นายอำเภอนาจะหลวย พร้อมภริยากล่าวเปิดงานศาลหลักเมือง ประจำปี 2567 การจัดงานในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ทุกภาคส่วนในอำเภอนาจะหลวย ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน 6 ตำบล 7 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน องค์กรสตรีภาคเอกชน พ่อค้าแม่ค้าตลาดสด และชมรมต่างๆ ในเขตอำเภอนาจะหลวย ส่วนในช่วงกลางคืนเป็นพิธีเปิดงาน รำวงย้อนยุค โดยนายเกรียงไกรเครือจันทร์ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอนาจะหลวย กล่าวรายงาน บรรยากาศภายในงานมีการประกวดความสวยงาม การออกร้านนิทรรศการต่างๆประกวดแต่งกายย้อนยุค สะดุดตาสื่อมวลชน ท่านนายอำเภอพร้อมด้วยภริยา ที่แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศของงานอย่างโดดเด่น ดังคำขวัญที่ว่า นาจะหลวยรวยน้ำใจ ถิ่นวัฒนธรรมไทยสี่เผ่า เทพเจ้า ภูหมากจอง เนืองนองน้ำตกถ้ำห้วยหลวง ด้านกำนันเกรียงไกรเครือจันทร์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนาจะหลวย ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีอำเภอนาจะหลวย มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ก็กอดหมอนแทนอาย ก็เคยเลือกมากระทิน เธอกินสตอวักใหญ่ อยากกินมากสตอเทือใด ก็ขึ้นใจมากระทินมา